สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเราจะมาแนะนำการโหลดข้อมูลออกนะคะของกล้อง Total Station นะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ SOKKIA IM ห้าสิบสอง ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันเลยค่ะ
ค่ะในการถ่ายโอนข้อมูลนะคะจากตัวกล้องนะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกกด อี เอส ซี นะคะ กดเลือกเข้าไปที่โหมด ยู เอส บี ตรงนี้นะคะที่ เอฟ สอง ค่ะ จากนั้นนะคะเลือกเป็น S-Type นะคะ กดลงมานะคะ แล้วก็กด Enter เข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำแฟลชไดรฟ์นะคะเข้ามาเสียบนะคะค่ะเมื่อเราทำการเสียบแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดเลือกไปที่ Save Data ตรงนี้นะคะ กด Enter ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะให้เราเลือกไฟล์ job งานที่ต้องการโหลดออกนะคะ จากนั้นนะคะกด Enter นะคะ สังเกตนะคะชื่อตรงชื่อไฟล์งานของเราตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นคำว่า out ให้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะกด เอฟ สี่ นะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อ job งานที่เราต้องการนำออกนะคะ จะเป็น อาร์ เอส หนึ่ง นะคะ หรือว่าเราสามารถเปลี่ยนชื่อ job งานจากหน้าจอนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สี่ ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ งาน อาร์ เอส หนึ่ง ก็ถูกนำออกเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดในคอมพิวเตอร์กันนะคะ ตรงนี้จะเข้าไปที่โปรแกรม ProLink นะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ สร้าง job งาน โปรเจกต์งานนะคะ เลือก New Project ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเปลี่ยนชื่อนะคะ ตรงนี้เราจะใส่เป็นโปรเจกต์หนึ่งนะคะ กด Save ค่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปให้เราเลือกไปที่ Import นะคะ เพื่อนำข้อมูลมาลง เลือกเป็นสกุล เอส ดี อาร์ ตรงนี้นะคะ กดโอเคค่ะค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเปิดโฟลเดอร์งานนะคะ ของเราจะใช้เป็น Test นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ข้อมูลค่าพิกัดที่เราเซฟไว้ก็จะขึ้นให้นะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ จะตั้งอยู่ที่รังสิตคลองสองค่ะ หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถทักไลน์ได้นะคะที่ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ